เฮ้ย ถ่ายไว้เผื่อหลุดแล้วหน้า ตอนหน้าเหวอก็
เฮ้ย อย่าอย่างนั้นดิพี่นุ้ย
เพิ่มอีกแก๊กนึงก็ได้
อันนี้ครับ ใส่ลงไปสองแก๊กครับ
วันนี้บอส
พัดแค่นไหมครับ
นี่ นี่ นี่ดู เก็บแล้วนี่ อุ้ย ยอมแล้ว ยอมแล้ว
มา มันยอมแล้วนะ ช้าๆ อย่าไปดึงมันเลย
โอ้ย มึงถ่ายเบื้องหลังนี่กันเนี่ย ปลาเนี่ย มึงดูพวกกูเนี่ย
มาถึงไหนแล้ว
ใช้คันช่วยแล้ว ไม่ไหวแล้วกู
มาใต้ท้องแล้ว อู้ อู้ เสียทุเรียนแล้วครับ เสียทุเรียนครับ เอ๊ะ ดูนะ ไม่ได้ดูเหยื่อนะครับ
ไม่ได้ดูเหยื่อนะ
โอเค